ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยแปดเก้าร้อยคนตรงเนี้ยเข้ากลุ่มรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อย หวยฮานอยเย็นนี้แล้วก็จะปล่อยสายด่วนหวยลาวแล้วก็จะปล่อยสายด่วนรัฐบาลไทยในกลุ่มนี้นะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าทุกคนเพิ่มเพื่อนไว้หรือยังถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดกดลิงก์ด้านล่างครับ ผมอยากให้ทุกคนเพิ่มเพื่อนไว้ครับตามเฮียตีเข้ามานะทุกคนนะอย่าพึ่งนะอ่านี่นี่นี่เขียนว่าเสือเจริญหกสามเก้าทุกคน ห้องซื้อเสือเจริญ ทำไมเป็นห้องซื้อล่ะเพราะให้แอดมินตรวจสอบครับว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาจะเข้ากลุ่มกดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเฮียตี แค่นี้ครับดึงเข้ากลุ่มฟรีไม่ต้องเสียเงินส่งให้ดูส่วนตัวแนวทางไม่ว่าจะนอยลาวสายด่วนรัฐบาลไทยแจกให้ฟรีทุกวันนะครับไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวทุกคนไปเพิ่มเพื่อนไว้นะใครที่ยังไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนไปเพิ่มเพื่อนไว้เลยนะครับไปเพิ่มเพื่อนไว้เลยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อทุกคนกำลังสนุกกำลังมันนะครับกำลังมันนะรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับงวดนี้เนี่ยให้เด่นไปที่สี่ และรองมาที่สาม ถามว่าเฮียตีในเมื่อเฮียตีมั่นใจว่าสามเนี่ยมันไหลนะครับในรัฐบาลไทยทำไมเอาไปเป็นตัวรอง คุณอย่าลืมนะครับว่าสี่เนี่ย เด่นไม่แพ้กันนะครับแล้วผม ให้ ผมให้ใช้คำว่าให้อะไรดีให้ให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปที่เลขสี่มากกว่านะครับไปที่เปอร์เซ็นต์เลขสี่มากกว่านะครับมีโอกาสออกมากกว่าสามนะครับผม นี่ครับ เด่นสี่รองสามครับในชุดสองตัวบนครับ เฮียตีคนรักหวยนะครับคำนวณได้ ตัวแรก สี่เด่นจับคู่กับอะไรดีล่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดี อันนี้เป็นคำถามที่ดีสี่อะไรดีสี่เจ็ดก็ได้ อ่าเพื่อเจ็ดจะขึ้นบนสี่เก้าก็ได้ เพื่อเก้าจะหมุนขึ้นมาข้างบนนะครับ สี่ห้าก็ได้สี่สามตัวเด่นก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นไปได้หมดแต่เราอิงทฤษฎีดีกว่าเราอิงทฤษฎีคือสี่เก้าเก้าสี่ครับงวดนี้ครับ ทฤษฎีคือเลขตัวสุดท้ายครับ มักจะขึ้นมานะครับงวดนี้เลยคำนวณให้เป็นสี่เก้าตัวแรกในสามตัวบนสองตัวบนรัฐบาลไทย สี่เก้าตัวแรกครับตัวที่รองมานะครับสาม ในเมื่อสามงวดนี้จะกลับมาออกในเมื่อสามงวดนี้จะวนมาเข้าเพราะฉะนั้นแล้วสามงวดนี้ให้จับคู่กับ อะไรครับ กับเจ็ดครับ ทำไมต้องจับคู่กับเจ็ดงวดแล้วสองตัวล่างคืออะไรครับคือเจ็ดกับเก้าแล้วเอาเก้าเนี่ยไปจับคู่กับตัวเด่นแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเจ็ดที่มันจะต้องขึ้นมาในสามตัวบนสองตัวบนข้างบนก็คือ คือเจ็ดถูกป่ะถูกป่ะตัวรองคือสามอันนี้คือเจ็ดนะครับในตารางนี่ฮะตามนี้เลยสี่เก้าสามเจ็ดอีกหนึ่งตัวครับ สี่เก้าสามเจ็ดทีนี้เหลือห้าห้าจับคู่กับตัวเด่นคือห้าสี่จับคู่กับตัวรองคือห้าสามผมบอกไปแล้ว ผมให้ระวังข้างบนด้วย ห้าสี่เนี่ยผมไม่ได้ให้เน้นล่างอย่างเดียวผมให้ระวังบนด้วย กันพลาด กันพลาด นะครับกันพลาดนะครับสองตัวบนรัฐบาลไทยก็นี่คือสี่เก้าสามเจ็ดและห้าสี่นะครับสำหรับรัฐบาลไทย นะทุกคนกดกดลิงก์ด้านล่างได้ไหมใครกดเข้ากลุ่มได้บ้าง ทุกคนเข้าไปรอในกลุ่มหรือยังหวยฮานอยเย็นนี้ผมจะให้ในกลุ่มนะทุกคนนะผมขออนุญาตมาไลฟ์สดรัฐบาลไทยแล้วกันพี่ๆหลายคนรออยู่นะครับพี่ๆหลายๆคนรออยู่เนาะ อ่าทุกคนครับ เออเออ <laughs> ใช่ใช่ผมจะแจก สายด่วนรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับก็คือชุดสองตัวล่างเนี่ยผมจะแยกไว้นะครับทุกคนเออผมจะแยกไว้นะผมจะให้สองตัวล่างงวดนี้ประมาณสองหามหางแค่นั้นผมไม่ให้เยอะนะครับผมปรับสูตรใหม่ใครที่อยากได้สองตัวล่างนะครับอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตี๋นะครับผมจะแจกให้ทุกคนนะอันนี้ห้องใหม่นะทุกคนอันนี้ห้องใหม่นะอ่ากดเข้าไปนะครับผมให้ฟรีครับกดเข้าไปไม่เสียเงินนะครับผมไม่เสียเงินเอาไว้เอาไว้บอกกันเอาไว้เตือนกันเอาไว้แบ่งกันเอาไว้พูดคุยกันไม่ใช่อะไรนะครับบางครั้งมันพูดหน้าไลฟ์สดไปมันก็ดูแบบไม่ดีเนาะเออเน้นตัวนี้เน้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันพูดไม่ได้เนี่ย <laughs> แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเราพูดกันได้เราคุยกันได้นะครับนะเอออันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเฮียตี๋ถึงอยากให้เข้ากลุ่มเนาะตามนั้นนะครับอ่ะมาดูในชุดสามตัวบนครับบอกเลยว่านี้จุดไคลแม็กซ์นะครับเป็นบอกได้เลยว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ครับว่าเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยปรับสูตรใหม่คืนนี้เนี่ยสามารถ ไม่ใช่คืนนี้ปรับสูตรใหม่งวดนี้สามารถฟันสามตัวรัฐบาลไทยให้เข้าได้ไหม อันนี้คือความหวังอันนี้บอกเลยว่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเฮียตี๋คนรักหวยลุ้นเอาใจเชียร์เฮียตี๋มากวันนี้ดูจากคอมเมนต์ดูจากกำลังใจคนดูอยากให้เฮียตี๋ฟันสามตัวเข้ากันมากๆมาดูครับ สามตัวครับรัฐบาลไทยงวดนี้ครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ ผมจะฟันโดยที่ มีสามอยู่ นะครับมีสามอยู่ทั้งคู่เลยนะ คือ ถามว่าฟันตีสามเลยได้ไหมฟันตีสามเลยได้นะนี่นะสี่เก้าสาม อ่าสี่เก้าสาม สี่เก้าสามฟันได้ไหมฟันได้ ฟันเลยครับ ผมไม่อยากคิดเยอะรัฐบาลไทยเพราะผมแบบ พอคิดเยอะไปแล้วอ่ะเหมือนแผนซ้อนแผนอะ เหมือนแผนซ้อนแผนอะเราคิดไว้แล้วว่าแผนมันจะต้องออกตัวนี้ตัวนี้มันออกง่ายๆเลยเราไปคิดเยอะเกิน เหมือนแบบเราคิด step เยอะเกินไปเราคิดข้ามเยอะเกินไปเนี่ยผมให้ง่ายๆเลยสี่เก้าสาม ตัวเดียวหางเดียวอีกตัวหนึ่งผมจะคิดเยอะหน่อยนะครับถ้าเกิดรัฐบาลไทยงวดที่แล้วออกหกศูนย์สามก่อนหน้านี้ออกสามเก้าห้าก่อนหน้านี้ออกศูนย์หกสามแล้วก็มาหามก่อนหน้าที่จะเป็นศูนย์หกสามคือเก้าเจ็ดเก้านะครับเพราะฉะนั้นมันหามมาแล้วสองครั้งแล้วล่าสุดนี้ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีหามมีอะไรนะมีศูนย์หกสาม สามเก้าห้า หกศูนย์สามยังไม่มีตัวที่อ่าเป็นตัวเบิ้ลตัวหามแต่อย่างใดนะครับเป็นตัวเบิ้ลตัวหามแต่อย่างใดวันนี้ผมให้ระวังนะครับผมให้ระวังไว้นะครับตัวเด่นจะมาทั้งคู่นะครับคือสี่สามสามหรือสี่สามสี่นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้สามตัวนะครับที่ระวังหามเขาไม่หามมาเนี่ยสามงวดแล้วเพราะฉะนั้นงวดนี้น่ากลัวนะครับระวังหามไว้ด้วยอย่างเช่นสามสามสี่ สี่สามสาม สี่สามสี่อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ให้ระวังไว้นะครับให้ระวังไว้แล้วก็ ผมเนี่ย ได้ประสบการณ์นะได้ประสบการณ์มาก็คือผมพูดอย่างนี้แหละแต่ผมไม่ยอมฟันในใบแนวทางมันก็เลยทำให้ เหมือนพี่ๆทางบ้านนะไม่ถูกใช่ป่ะ อ่าไม่ถูกไม่ถูกหวย <laughs> ไม่ถูกหวยเพราะฉะนั้นผมขอฟันแล้วกันเนาะสี่เก้าสามนะครับคือตัวนี้นะครับถามว่าในชุดสามตัวบนเนี่ยโอกาสที่อ่าเจ็ดจะมาเนี่ยมีไหมมีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นผมขอให้หางนี้มีเจ็ดเนาะ หางนี้มีเจ็ดนะครับหางนี้ให้ระวังเรื่องเจ็ดนะครับงวดอันนี้เราเอาเก้าขึ้นมาแล้วนะครับเราเอาเก้าขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งผมให้เป็นเจ็ด เจ็ด สาม เจ็ดสามเก้าได้ไหมเจ็ดสามเก้าได้ครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราฟันไปแล้วอะเราฟันไปแล้วนะครับเจ็ดสามเก้าได้ทีนี้เหลืออะไรล่ะ เจ็ดสามสี่เจ็ดสามห้า นะเจ็ดสามสี่กับเจ็ดสามห้าผมให้ไปเจ็ดสามสี่นะทุกคน ผมก็ยังมั่นใจว่าสามมันจะอยู่ข้างบนนะผมคำนวณยังไงมันก็จะได้ประมาณเนี้ยมันจะได้ตัวประมาณนี้อย่างเดียวเลย อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะใครอยากเข้ากลุ่มกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมเข้าฟรีนะไม่ต้องเสียเงินนะครับอ่านี่นี่คือรัฐบาลไทยทุกคนผม อ่ะผมผมคำนวณให้ละ ภาวนาอย่างเดียวขอให้สูตรใหม่เนี่ยเข้าสามตัวตรงถ้าเกิดงวดสิบหกมีนาเข้าสามตัวตรงนะแม่เอ้ยผมบอกเลย ปกติเนี่ยผมจะต้องมาคำนวณให้ทุกคนดูแต่วันนี้ผมไม่ได้คำนวณเพราะผมปรับสูตรแนวทางใหม่นะครับผมย้ำนะครับว่านี่คือสูตรแนวทางใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสิบหกมีนาคมไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าเกิดหวยเข้าในตารางถ้าออกสี่เก้าสามหรือเจ็ดสามสี่หรือว่าออกสี่สามสี่เนี่ยถ้าเกิดงวดนี้เข้านะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับ เมษายนนะครับเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจถ้าเกิดวันที่สิบหกนี้เราผ่านไปได้ถ้าสิบหกมีนาคมหวยใบเนี้ยถ้าเข้าหนึ่งเมษาเตรียมร้าวได้เลยสามตัวตรงๆนะครับ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับสำหรับหวยฮานอยเดี๋ยวให้ในกลุ่มนะทุกคนใครอยากได้หวยในกลุ่มอยากได้เลขหวยราหวยลาวสายด่วนอยากได้สองตัวรัฐบาลไทยตัวล่างหรือว่าอยากได้แนวทางอื่นๆนะครับสามารถขอแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เฮียตีปักหมุดเท่านั้นนะครับผมนะอ่าโอเคใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับฝากกดแชร์ด้วยนะพี่นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะจะได้บอกกับพี่ๆหลายๆคนนะครับว่าเฮียตีมาให้หวยแล้วเดี๋ยวเขาไปติดตามเพจปลอมกลุ่มปลอมเอานะครับอ่ะนี่คือแนวทางผมนะครับแจกให้ฟรีไม่มีกั๊กครับพี่นะครับใครกดแชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเฮียตีคนรักหวยก็มาแจกแนวทางนะครับนะรัฐบาลไทยครับคำนวณหลายวันแล้วแหละแต่ว่าวันนี้มาเขียนให้ดูนะครับนะวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ